พริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างจ้ะ มากินข้าวกับวันจันทร์ดีแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง วันจันทร์ดีแก้วก็จะกินข้าวก่อนเนาะวันนี้เนาะ อุ้ย เหนื่อย วันจันทร์ดีแก้วบอกว่ากินข้าวแต่กินแต่กันนะคะเพื่อนๆ วันจันทร์ดีแก้วก็บ่มีหยังมากมายเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกันเนาะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันจันทร์ดีแก้วก็ที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างจ้ะ มากินข้าวกับวันจันทร์ดีแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง วันจันทร์ดีแก้วก็จะกินข้าวก่อนเนาะวันนี้เนาะ อุ้ย เหนื่อย ตับเด้อพี่น้อง ข้าวไปนำเนาะ ข้าวด้วย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ ทานข้าวด้วย ตับเด้อพี่น้อง ข้าวไปนำเนาะ ข้าวด้วย อาจจะดีคุณสาซื้อให้กินเนาะ น่ารักน่ารัก กินข้าวกับวันจันทร์เด้อจ้ะ พริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างจ้ะ มากินข้าวกับวันจันทร์ดีแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง วันจันทร์ดีแก้วก็จะกินข้าวก่อนเนาะวันนี้เนาะ อุ้ย เหนื่อยเนาะ ใจบ่ได้กินข้าวอยู่จ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ มันเป็นคอหมูย่างเด้อจ้ะ ใจบ่ได้กินข้าวอยู่จ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ มันเป็นคอหมูย่างเด้อจ้ะ เนาะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เนาะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ กันนะคะเพื่อนๆ วันจันทร์ดีแก้วก็บ่มีหยังมากมายเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละจ้ะ วันจันทร์ดีแก้วบอกว่ากินข้าวแต่กินแต่ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ ทานข้าวด้วยเนาะ อาจจะดีคุณสาซื้อมากินเนาะ น่ารักน่ารัก กินข้าวกับออนจันเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเนาะวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนเพื่อนอาจารย์ดีแก้วก็ กิโลละ300นี่คุณแพงอยู่จ้ะ วันนี้ออนจันก็จะไปทะเลนิดนึงเนาะ เพราะว่านานๆที่จะบ้านออนจันดีแก้วบ่ได้มีทะเล ข้าวหมูย่าง ข้าวหมูย่าง กินข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ แอบอยู่กุ้งมันตัวใหญ่ตัวสดนะ มันจะดีแกบอกว่ากินข้าวแต่กินแต่ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ข้าวหมูย่าง เจ้าจ้าอยู่ไกลตลาดน้ำจ้า ตัวใหญ่มาก คุณกิโลละ300นี่คุณแพงอยู่จ้ะ วันนี้ออนจันก็จะไปทะเลนิดนึงเนาะ เพราะว่านานๆที่จะบ้านออนจันดีแก้วบ่ได้มีทะเลจะมีกุ้งด้วยจ้ะนี่คะเพื่อนๆคะมากินข้าวด้วยกันเนาะมากินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของกุ้งเนาะ น้ำพริก จ้าอยู่ไกลตลาดน้ำจ้า ตัวใหญ่มาก คุณพริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างจ้ะมากินข้าวกับออนจันดีแก้วเด้อจ้ะพี่น้องออนจันดีแก้วก็จะกินข้าวก่อนเนาะวันนี้เนาะอุ้ยเหนื่อยเนาะ จ้าอยู่ไกลตลาดน้ำจ้า ตัวใหญ่มาก คุณใจบ่ได้กินข้าวอยู่จ้า มาแซ่บๆ น้ำกันจ้ะ มันเป็นข้อหมูย่างด้วยจ้ะ จะมีกุ้งด้วยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มากินข้าวด้วยกันเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของกุ้งเนาะ น้ำพริก ใจดีคุณสาซื้อให้กินเนาะ น่ารักน่ารัก กินข้าวกับกันเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ กันนะคะเพื่อนๆ แล้วแค่นี้เกียวก็บ่มีหยังมากมายเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละจ้ะ กุ้งจ้ะ กุ้งตัวโตๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกันเนาะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อาจารย์ดีแก้วก็จะจ้าอยู่ไกลตลาดน้ำจ้า ตัวใหญ่มาก คุณค่ะ มาแซ่บๆ กันเด้อจ้ะ ทานข้าวด้วย จะมีกุ้งด้วยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มากินข้าวด้วยกันเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของกุ้งเนาะ น้ำพริก กุ้งตัวใหญ่ๆ เนาะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ กุ้งจ้ะ กุ้งตัวโตๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกันเนาะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อาจารย์ดีแก้วไปกลับเลยพี่น้อง ข้าวไปนำเนาะ ข้าวด้วย แซ่บอยู่ กุ้งมันตัวใหญ่ตัวสดนะ กิโลละ300นี่คุณแพงอยู่จ้ะ วันนี้ออนจันก็จะไปทะเลนิดนึงเนาะ เพราะว่านานๆที่จะบ้านออนจันดีแก้วบ่ได้มีทะเล สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเนาะวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนเพื่อนออนจันดีแก้วก็ กุ้งจากกุ้งตัวโตๆค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ กินข้าวด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ แอบอยู่กุ้งมันตัวใหญ่ตัวสดนะ กิโลละ300นี่คุณแพงอยู่จ้ะ